สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็พบกับรายการสาระเพื่อสุขภาพดีๆกับศูนย์บริการสุขภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ทางศูนย์บริการสุขภาพได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช อาจารย์เฉลิมพันธ์เมฆลอย อาจารย์ประจำสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ในวันนี้จะเป็นเรื่องที่พิเศษมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาให้คำแนะนำในกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ในเรื่องของการเตรียมพร้อมก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เราพบว่าในปัจจุบันมีการรณรงค์ให้มีการเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หรือกลุ่มผู้มีความเสี่ยงต่อ เจ็ด กลุ่มโรค ดังที่รัฐบาลได้แจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะ แต่อีกหนึ่งกลุ่มที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเช่นกัน ก็คือกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ในวันนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์แนะนำในกลุ่มผู้ดูแลรวมถึงกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเองว่าจะมีการเตรียมตัวหรือเตรียมความพร้อมอย่างไรค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็อย่างที่คุณกุลนิพาได้เกริ่นนำไปนะคะว่าผู้ป่วยจิตเวชเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญเป็นกลุ่มพิเศษนะคะทำไมเขาถึงบอกว่าผู้ป่วยจิตเวชเป็นกลุ่มที่พิเศษนะคะ ก็จริงค่ะว่าเป็นกลุ่มพิเศษจริงเพราะว่าเนื่องจากผู้ป่วยจิตเวชมีความมีข้อจำกัดในการที่จะดูแลตนเองนะคะแล้วก็มีข้อจำกัดในการสื่อสารกับผู้อื่นนะคะ
ค่ะ
ก็จึงจำเป็นจะต้องให้ผู้ดูแลนะคะ ดูแลเขาเป็นกรณีพิเศษค่ะความแตกต่างของผู้ป่วยจิตเวชกับผู้ป่วยทั่วไปนะคะอย่างผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวานเขาก็จะมีความผิดปกติของระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะหรือผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นความดันโลหิตสูงนะคะก็จะมีระดับของความดันโลหิตในร่างกายเปลี่ยนแปลงนะคะไม่เหมือนคนทั่วไปค่ะแต่ผู้ป่วยจิตเวชจะเห็นว่าคำว่าผู้ป่วยจิตเวชภายใต้คำว่าผู้ป่วยจิตเวชจะได้รับการวินิจฉัย
ค่ะ
หลายๆโรคอยู่ในกลุ่มนี้นะคะเพราะผู้ป่วยจิตเวชเป็นกลุ่มที่มีความผิดปกติด้านกระบวนการคิดอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมนะคะถ้าผู้ป่วยที่มีกระบวนการคิดที่ผิดปกติมีอาการหลงผิดประสาทหลอนก็จะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทนะคะและในขณะที่ผู้ป่วยจิตเวชที่มีความผิดปกติของอารมณ์นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าหรือก้าวร้าวนะคะก็อาจจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคอารมณ์สองขั้วหรือที่เรามักจะได้ยินคุ้นเคยกันก็คือโรคไบโพล่าเป็นต้นนะคะอันนี้ก็รวมหมายถึงผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นออทิซึมหรือออทิสติกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะอยู่ภายใต้ของคำว่าผู้ป่วยจิตเวชเหมือนกันค่ะซึ่งอย่างที่ได้เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะคะว่าเขามีข้อจำกัดเนื่องจากว่า
ค่ะ
ขณะที่เขามีอาการของโรค เขาจะมีข้อจำกัดในการดูแลตนเองนะคะ เพราะท่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เขาอาจจะพร่องในการป้องกันตนเองในการที่จะสัมผัสเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ดังนั้นโดยสรุปก็คือผู้ป่วยจิตเวชก็เป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นที่ผู้รักษาผู้ดูแลนะคะ ควรจะนำพาผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้นะคะ อยากจะขอคำแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมค่ะ
ค่ะ
ในกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเองเนี่ยก่อนที่จะไปเข้ารับบริการฉีดวัคซีนจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนะคะ เพราะว่าในทุกๆวันนี้เนี่ยกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเองอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการ กินยาอยู่แล้วนะคะและในกลุ่มเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มีคำแนะนำที่จะต้องให้ทางกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะคะ ว่ากลุ่มนี้เขามีข้อจำกัดค่ะ แล้วอย่างที่คุณกุลนิภาว่านะคะ ปัญหาของผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่รับประทานยาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นปัญหาที่ จิตแพทย์หรือพยาบาลจิตเวชจะต้องประสบพบเจออยู่เสมอนะคะ ดังนั้นนะคะมีคำแนะนำจากราชวิทยาลัยจิตแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ ให้คำแนะนำในการดูแลผู้ป่วยหรือการเตรียมตัวผู้ป่วยจิตเวชเหล่านี้ก่อนรับวัคซีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือ สองสัปดาห์ก่อนและหลังที่จะไปรับวัคซีนนะคะ ญาติหรือผู้ดูแลหรือตัวผู้ป่วยเองนะคะ
ค่ะ
ต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องเป็นสองสัปดาห์
ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นโรคอื่นเขาอาจจะแนะนำแค่สามวันในการหยุด อย่างเช่นยาละลายลิ่มเลือดหรือยาตัวอื่นนะคะ ที่มีข้อจำกัด
ค่ะ
แต่ผู้ป่วยจิตเวชเราต้องการก่อนและหลังสองสัปดาห์ เพราะอาการจิตเวช จะกำเริบถ้าหากเขาขาดยานะคะ มากกว่าสองสัปดาห์เป็นต้นไปนะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้น ช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์ก่อนที่จะไปรับการฉีดวัคซีน ก็เป็นเรื่องที่ผู้ป่วยจะต้องได้รับการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากรับประทานยาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ญาติหรือตัวผู้ป่วยเองก็ไม่ควรที่จะลด หรือปรับยาด้วยตนเองนะคะ เพราะจะมีผลต่อสุขภาพนะคะ ทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจของผู้ป่วยในกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ นอกจากที่เราจะต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องไม่ลดไม่ปรับยาเองแล้วนะคะ การดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ยิ่งหย่อนจากกลุ่มผู้ป่วยทั่วไปนะคะ ก็คือการนอนหลับพักผ่อนนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ป่วยจิตเวช
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ที่จะการนอนหลับของเขาเนี่ยจะมีผลต่ออาการเปลี่ยนแปลงของเขา
ค่ะ
อย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะต้องดูแลให้เขาได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ จะทำอย่างไรก็ คำแนะนำง่ายๆก็คือให้เขาหลีกเลี่ยงในการที่จะดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
ค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้อาการนอนไม่หลับของผู้ป่วยมีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
และจะส่งผลต่อภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยทั้งก่อนที่จะรับวัคซีนแล้วก็หลังรับวัคซีนค่ะดังนั้นก็คำแนะนำก็คือให้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญต้องดื่มน้ำสะอาดน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะให้เพียงพอนะคะ
ค่ะ
คำว่าเพียงพอก็ต้องขึ้นกับน้ำหนักตัวของผู้ป่วยด้วยนะคะไม่ใช่บอกให้คำแนะนำว่าให้ดื่มเยอะๆนะคะคำว่าเยอะก็ก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะคะ
ค่ะ
บางโรคอาจผู้ป่วยจิตเวชบางคนอาจจะมีข้อจำกัดว่าดื่มน้ำเยอะๆไม่ได้เช่นผู้ป่วยจิตเวชที่มีโรคทางไตร่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ดื่ม
ค่ะ
อยู่ในปริมาณที่เพียงพอก็คืออาจจะประเมินได้ประมาณ สามถึงห้า แก้วนะคะก่อนที่จะรับการฉีดวัคซีนเพราะถ้าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่ร่างกายขาดน้ำก็อาจจะส่งผลต่ออุณหภูมิในร่างกายได้นะคะอาจจะทำให้ผู้ป่วยมีไข้ก่อนได้รับการฉีดวัคซีนค่ะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำก่อนฉีดวัคซีนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็นอกจากจะเตรียมตัวเหมือนผู้ป่วยทั่วๆไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ป่วยในกลุ่มนี้เขามีการออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ควรงดการออกกำลังกายที่หักโหมมากเกินไปเพื่อให้ร่างกายมีความพร้อมมากขึ้นค่ะ
ค่ะ และอย่างในกรณีที่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ กลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเหล่านี้เนี่ยควรที่จะมีวิธีในการดูแลตัวเองเป็นพิเศษอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะจริงๆการสังเกตอาการ ภาวะแทรกซ้อนหลังจากฉีดวัคซีนก็ไม่ต่างจากผู้ป่วยทั่วๆไปนะคะว่าวัคซีนทุกตัวหรือยาทุกตัวในโลกนี้มีข้อดีก็มีในเรื่องของฤทธิ์อันไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะซึ่งในวัคซีนของป้องกันโควิดก็เช่นเดียวกันค่ะก็ในแต่ละชนิดก็มีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันไปนะคะ
ค่ะ
ทีนี้จะพูดถึงระดับของผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเราก็แบ่งง่ายๆเป็นสองระดับด้วยกัน
ค่ะ
ในระดับที่ไม่รุนแรงนะคะผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจจะมีไข้ต่ำๆนะคะ
ค่ะ
ปวดเมื่อยเนื้อตัวคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะคะหรือปวดบริเวณที่ฉีดนะคะเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะคำแนะนำก็คือถ้าหากมีอาการเหล่านี้ญาติหรือตัวผู้ป่วยเองสามารถที่จะรับประทานยาพาราเซตามอลได้นะคะ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะซ้ำได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่อยากจะย้ำเน้นนิดนึงว่าอย่าซื้อยาลดไข้รับประทานเองเช่นยาบลูเฟนนะคะพวกนี้จะเป็นยาที่มีส่วนผสมที่อาจจะมีผลต่อกระเพาะอาหารของผู้ป่วยได้นะคะดังนั้นก็ขอ แนะนำให้รับประทานยาพื้นๆก็คือพาราเซตามอลค่ะ อันนี้คือในระดับที่ไม่รุนแรงนะคะที่พบได้เนาะที่จะพบเจอได้ อีกระดับหนึ่งก็คือระดับที่มีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็เช่นมีไข้สูงนะคะมีไข้สูงหรือมีการคลื่นไส้อาเจียนมากกว่าห้าครั้งนะคะหรือแขนขาอ่อนแรงหรือ กล้ามเนื้อหัวใจหรือการหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะเหล่านี้คืออาการข้างเคียงที่อยู่ในระดับที่เราคิดว่ารุนแรงกว่าระดับแรกนะคะเพราะฉะนั้นญาติก็ควรจะนำผู้ป่วยไปพบแพทย์ใกล้บ้านให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะวินิจฉัยแล้วก็ให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ทุกท่านนะคะได้รับทราบข้อมูลไปแล้วนะคะว่าการเตรียมความพร้อมทั้งก่อนและหลังในการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชอยากให้อาจารย์นะคะสรุปเป็นข้อแนะนำที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยจำได้ขึ้นใจแล้วก็เข้าใจได้ง่ายก่อนที่จะไปรับวัคซีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะก็ ย้ำเน้นนะคะว่าควรจะรับประทานยาจิตเวชอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ควรลดหรือปรับหรือเพิ่มยาด้วยตนเองนะคะเพราะมันจะมีผลนะคะโดยเฉพาะสองสัปดาห์ก่อนและหลังรับการฉีดวัคซีนนะคะหลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะสามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ปกติทั่วไปหากไม่พบอาการข้างเคียงดังที่ได้เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะคะแต่สิ่งสำคัญที่จะย้ำเน้นผู้ดูแลหรือตัวผู้ป่วยเองนะคะว่า หลังจากที่ท่านได้รับการฉีดวัคซีนแล้วท่านก็ยังกาดอย่าเพิ่งตกนะคะ
ค่ะ
ก็ยังคงต้องใส่แมสเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะเพราะการรับวัคซีนไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็ต้องทำควบคู่กันไปนะคะแต่เนื่องจากผู้ป่วยจิตเวชเขามีข้อจำกัดในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการดูแลตนเองนะคะเพราะฉะนั้นญาติคงต้องใช้พลังในตัวเองในการย้ำเน้นให้ผู้ป่วยอีกทีนะคะให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหากจะต้องมีความจำเป็นนำผู้ป่วยออกนอกบ้านนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งสำคัญคือนะคะดูแลตัวเองให้พร้อมก่อนนะคะ
ค่ะ
หากญาติหรือตัวผู้ป่วยเองกังวลนะคะว่า เอ๊ยาที่ตัวเองรับประทานจะมีผลต่อวัคซีนหรือเปล่านะคะท่านก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากจิตแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่ได้นะคะแต่เนื่องจากที่ผลการวิจัยที่ผ่านมาเราพบว่ายาจิตเวชทุกตัวไม่มีผลต่อ วัคซีนในทุกชนิดนะคะแต่เพื่อความสบายใจถ้าหากท่านยังกังวลใจนะคะก็สามารถขอคำปรึกษาได้จากจิตแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่นะคะแล้วก็ก็คงย้ำเน้นนะคะว่ากาดอย่าตกนะคะ
อืมค่ะ
ฉีดวัคซีนแล้วก็คงจะต้องดูแลตนเองก่อนจนกว่ารัฐบาลจะมีนโยบายว่า เอาหน้ากากอนามัยออกได้นะคะ
ค่ะ
นั่นก็หมายถึงว่าต้องครอบคลุมกลุ่มประชากรมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนะคะ เราถึงจะเอาหน้ากากออกหรือกาดเราอาจจะลดลงได้นะคะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคำแนะนำประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ หวังว่าท่านผู้ชมนะคะ ก็จะได้รับคำแนะนำดีๆนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวท่านเอง รวมถึงในกลุ่มผู้ที่จะต้องดูแลกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ก็หวังว่าท่านคงสบายใจได้เปราะหนึ่งแล้วนะคะ ว่าหนึ่งรายการยาที่ผู้ป่วยจิตเวชกำลังรับประทานอยู่ ไม่ควรเพิ่มหรือลดขนาดการใช้ยาเอง ซึ่งข้อมูลปัจจุบันอย่างที่ท่านอาจารย์เรียนให้ทุกท่านทราบว่ายังไม่มีอันตรกิริยาระหว่างยาที่ใช้ในการรักษากลุ่มผู้ป่วยจิตเวชกับวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิดนะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะ ศูนย์บริการสุขภาพก็ขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์เป็นอย่างสูงที่มาให้ความกระจ่างแก่ท่านผู้ชมในวันนี้ และศูนย์บริการสุขภาพของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการสาระน่ารู้ด้านสุขภาพจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ